ครับก็กลับมาพบกันต่อนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะพัฒนา ความสามารถนะครับ หากเราเนี่ยทำอะไรเป็น นะครับ แล้วเราอยากพัฒนาความสามารถ เราก็จะต้องทำสิ่งที่มัน ยากขึ้นนะครับ การที่เราทำสิ่งที่ยากขึ้นได้เนี่ย แสดงว่าเราเนี่ย มีความสามารถ มากขึ้น นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเผื่อการวิดพื้นเนี่ย วิดพื้นได้ 5 ครั้ง นะครับ แล้วเราเพิ่มเป็น 6 ครั้ง เป็น 7 ครั้ง อย่างจะไปสอบรอดอเนี่ยต้องวิดพื้นให้ได้ 20 หรือ 21 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ สมัยที่ผมไปสอบรอดอ เราก็จะต้องมีการ ฝึกนะครับ 5 ครั้ง 10 ครั้ง 15 ครั้ง 20 ครั้ง จนกระทั่ง พร้อมนะครับ ในวันสอบก็สามารถสอบผ่าน หรือเวลาเราวิ่งนะครับ อยากจะวิ่ง 10 รอบ ถ้าเผื่อเริ่มวิ่ง 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ ก็ค่อยๆเพิ่มไปนะครับ อย่างพวกนักวิ่งที่เขาวิ่งได้ไกลๆเนี่ย เขาก็เริ่มจากวิ่งสั้นๆก่อน เราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเอง นะครับ ในเรื่องของความรู้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากเก่งเลข เราก็ต้องเริ่มจากง่ายๆก่อนให้เข้าใจ นะครับ พวกทฤษฎีบท พวกสมมติฐานต่างๆ เริ่มจากสมการง่ายๆ โจทย์ง่ายๆ จนกระทั่ง เป็นโจทย์ยากๆ โจทย์ Advanced ขึ้นไปนะครับ การเขียนโปรแกรม การทำสิ่งต่างๆ ทุกๆอย่างเนี่ย ก็จะต้อง ทำสิ่งที่มันยากขึ้นยากขึ้น ความสามารถเราจึงจะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าเผื่อใครเรียน จบปริญญาตรีนะครับ จะพัฒนาความสามารถ ให้ดีขึ้น ก็อาจจะไปเรียนปริญญาตรีในสายอื่นนะครับ ที่เราไม่ถนัดก็ได้ หรือ ในสายเดิมเราอยากจะ มีความรู้ที่ลึกซึ้งขึ้น เราก็อาจจะไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกในสายที่เรา เรียนจบปริญญาตรีมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เราก็จะได้ มีทักษะ ต่างๆ เพิ่มขึ้น นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูคนที่ เป็นที่จดจำเนี่ย เขาจะเป็นนักคิดนักพัฒนานะครับ เป็นผู้สร้างพวกนวัตกรรมต่างๆ ตรงเนี้ยเขาทำสิ่ง ต่างๆให้มันดีขึ้นดีขึ้น ซึ่งในการทำให้มันดีขึ้นเนี่ย เบื้องหลังก็คือ มันใช้ความรู้ความสามารถใช้ความพยายาม นะครับ ที่ยากขึ้น อาจจะใช้ทีมเยอะขึ้น ใช้ทุนเยอะขึ้น ใช้ทักษะอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ สิ่งต่างๆมันก็เลย ออกมา ดีขึ้น อย่างพวกแอปพลิเคชันที่เราใช้งานเนี่ย นะครับ ยิ่งเขาทำยิ่งเขาปรับปรุง นะครับ มีคนใช้เยอะ มี feedback เยอะ เขาก็สามารถปรับปรุงให้มันใช้ได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่เบื้องหลังความใช้ง่ายเนี่ย coding อะไรต่างๆ มันก็จะมีความ ยากความซับซ้อน ที่ มากขึ้น นะครับ โลกของเราเนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร ที่มันง่ายนะครับ แม้กระทั่งขายข้าวแกงเนี่ย ก็ยังเหนื่อยนะครับ ขาย1อย่าง2อย่างได้กำไรเท่านี้ ขาย5อย่าง10อย่างได้กำไรเท่านี้ นะครับ ขาย20อย่างได้กำไรเท่านี้อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเพิ่มขึ้น มี1สาขาได้กำไรเท่านี้ มี2สาขาได้กำไรเพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นเขาก็ทำให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แม้กระทั่ง พวกร้านสุกี้ร้านอะไรต่างๆ ก็ยังต้องเปิด5สาขา10สาขาจน เป็น100สาขา200สาขาอะไรอย่างนี้ เพื่อที่ เขาจะได้ ลดต้นทุน ต่างๆในเรื่องของ พวกวัตถุดิบที่มาทำอาหารนะครับ ซึ่งยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งได้ ต้นทุนที่ถูกลง ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้กำไร ที่มากขึ้น แต่การบริหารจัดการเนี่ยมันก็ยากนะครับ ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า แน่นอน100สาขา มันบริหารยากกว่า1สาขาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำอะไรที่ยากขึ้นได้เนี่ย มันก็จะเป็นการพัฒนา ความสามารถของเราให้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ